เรากำลังคุยโทรศัพท์กับเขาอยู่ในการประสานเตียงทุกอย่าง แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดว่าผมไม่ไหวแล้วครับ แล้วเฮือกไปเลย แล้วเมียเขาก็กรี๊ดกลางสายแล้วทุกอย่างก็โทรศัพท์ดับ แล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งเมียเขาก็โทรกลับมาแล้วก็บอกว่าพี่เขาไปแล้วค่ะ
โอ้
แล้วนะ
โต๊ะแชร์มหาชนขอต้อนรับนะครับ เห็นสาวสวยอารมณ์ดีเด็ดเดี่ยวแบบนี้ทำงานจริงจัง เรื่องราวเศร้าๆก็มีเหรอครับคุณบุ๋ม
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเศร้าเนี่ยนะคะคงคงต้องยกตัวอย่างเรื่องการทำงานโควิดแล้วกันนะคะในช่วงสองปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราทำตั้งแต่ระลอกแรกถูกไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วผลปรากฏว่ายิ่งช่วงที่มันพีคมากๆแล้วเราหาเตียงให้คนไข้ไม่ทัน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาตายคาสายค่ะ
โอ้
เรากำลังคุยโทรศัพท์กับเขาอยู่ในการประสานเตียงทุกอย่าง แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดว่าผมไม่ไหวแล้วครับ แล้วเฮือกไปเลย แล้วเมียเขาก็กรี๊ดกลางสายแล้วทุกอย่างก็โทรศัพท์ดับ แล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งเมียเขาก็โทรกลับมาแล้วก็บอกว่าพี่เขาไปแล้วค่ะ
โอ้
กลายเป็นว่าคนต้อง home isolation ต้องอยู่บ้าน แล้วไม่ใช่กลุ่มที่ป่วยอย่างเดียว กลายเป็นกลุ่มที่มีผู้ความเสี่ยงสูงถูกไหมฮะก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เขาไม่มีข้าวเขาไม่มีน้ำก็ขาดรายได้ เราก็ต้องแบกเอาชุด พี พี อี แบกแล้วขึ้นแฟลตชั้นห้าเราก็ต้องไป พอไปเจอปุ๊บนอนคาบ้าน นอนท่าเนี้ยรอรถมารับ
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วนะ
รอข้อความจากโรงพยาบาลแล้วเขาตายท่านั้นเลย แล้วเราก็ไปรับเขาอย่างนั้นเลย
สาร
นี่คือสิ่งที่เราเจอในทุกๆวัน
อืม
มันก็ถามว่าเครียดไหมถ้าปลงไม่ได้ เราต้องตัดออกให้ได้ เพื่อต้องสู้เพื่อ ครอบครัวอื่นๆต่อไป ไม่งั้นเราทำอะไรไม่ได้เลย แล้ววันนี้ก็ยังต้องสู้ต่อเมื่อกี้ยังเพิ่งให้พี่โน่พี่พี่วิลลี่
อืม
เด็กเด็กเด็ก
ดู ใช่ใช่
มันมันมันเป็นงานที่เครียดนะมันเป็นงานที่เครียดแล้วก็เป็นอะไรที่ที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้งแล้วมันบั่นทอนจิตใจ
ถูกค่ะ
เขาเป็นคนที่ต้องอยู่กับความเครียดตลอดเวลาเพราะว่าเขาเขาทำการกุศลเนี่ยตรง
ใช่
ครับ
นี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าองค์กรทำดีเราทำเนี่ยเราทำไม่ใช่แค่โควิดนะ
อ่าฮะ
น้ำท่วมเราก็ทำถูกไหมฮะ
ทำมาตลอด
แล้วคดีข่มขืนล่าสุดก็เยอะ
ก็ทำ
ทำก็ทำอยู่เนี่ย
หนูจะบอกเลยนะพี่บุ๋มเนี่ยสุดยอดจริงหนูอันนี้หนูนับถือเลยตีหนึ่งตีสองโทรไปเถอะเขายังไลน์กลับมาตอบหนูอีกนะเขานอนดึกมากแล้วแบบโอ้โหเรื่องเครียดเยอะ
นี่ไง ไม่แล้วเขาเป็นคนแทบจะไม่นอนเลยรู้ป่ะเขาก็ต้องเครียดบ้างอะ
เครียด